มา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ได้ ป่นปลาทูมา โอ้ เฮ็ด มื้อนี้ป่นแบบ แข็งๆ เลยพี่น้อง มา บักแข้งลวก ผักกันจองลวก ผักปัง สดก็มี กันจอง เนี่ยครับ กันจอง บักแข้ง แล้วก็มะระ เอ๊ะ ผักส่ำนี้แล้วพี่น้อง เอาไว้พี้เนาะ มันบ่เห็น นี่ เอา นี่ แกงนางหวาน เอามาซดฮ้อนๆ แกงใส่ย่านางพี่น้อง ใส่ผักขานางหวานเฮา นี่ เอามากินนำ นี่พี่น้อง แกงนางหวานเด้อ อู้ <laughs> หลายอย่างแท้มื้อนี้ มา มีนี่มานำ มีนำ ก่อนจะกินข้าว เรียกน้ำย่อยกัน แตงโมพี่น้อง เฮ็ดคลิปหลายๆ ลืมซั่นแหล้ว แล้วของบ่ทันได้กิน เอามากินพร้อมกันพี่น้อง มา แกงใส่ย่านางพี่น้อง บ่ได้ซดฮ้อนๆ เย็นก่อนพี่น้องเอ้ย จักก่อน นี่ บักแข้ง อันนี้ลวก ลวกบ่จำได้ นี่ลวกผักปังพี่น้อง กับข้าวบ้านๆเฮาล่ะ แกงนางหวานหรือแกงบอนนะพี่น้องเนี่ย ผักขาใส่ผักอีตู ต้มผักก็มี จักจะกินได้กินสด ครึมๆไหมล่ะพี่น้อง ต้องฝนจะตกเลยเหรอ ตกรถ ตำเจียวพริกดิบว่างข้างๆ ซ้ำนี่ก็แล้วเด้อพี่น้อง กินผักลวกซะก่อนดอก ผักปังนี่ก็10 บาทเลยพี่น้อง มันถือฝน มันจะโดนอะไรพี่น้อง มันหลายอย่าง แกงนางหวาน กรุบกรุบกรอบกรอบ ม้วนผักขากับผักอีตัวนะครับเนี่ย ไปละ แกงนางหวาน ม้วนใส่กันอีกคำหนึ่งนะ อร่อย สดถือต้นบักขามแต่มันคือสมแต่ ปิดท้าย ด้วยบักแตงโม หวาน แนวตัวเขาลงคอ ที่เข้ามากดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้พ่อครัวตัวอ่อนนี่ด้วยครับเด้อ มาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งมื้อนี้ มื้อนี้ได้ป่นปลาทูกับแกงนางหวาน ซดแต่แกงนางหวานหลาย ป่นปลาทูเลยบ่เบิด เอา มีผักลวกนำ ผักปัง ผักก้านจอง บักแข้ง หมากมะระ โอ้ หลายอย่างพี่น้อง เอา พ้อกัน มากินข้าวฮ่วมพา มากินปลาฮ่วมถ้วย มากินกล้วยฮ่วมหวีเด้อพี่น้องเด้อ เอา ก่อนที่จากกันกะให้พ่อแม่พี่น้องกินข้าวแซ่บ นอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อ เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ